สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้เมนูหมูสะเต๊ะพี่น้อง หมูสะเต๊ะน้องกี้จ้ะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละสั่งมา นี่ชุดนี้หนึ่งร้อยบาทได้ยี่สิบไม้ ย่างมาหอมๆเลยพี่น้องมึง จุ่มเลยจ้า อืม อืม น้ำจิ้มอร่อย อืม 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 แซ่บ บ่ต้องเข้าไปกินฮอดในเมืองหนองคาย <laughs> อืม